รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สะดวกซื้อสนุกช็อปที่ Shopmania
สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะมากันแล้วนะคะกับ
สวัสดีครับ
Shopmania ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าทุกๆบ้านเนี่ยมักจะเจอกับปัญหาเรื่องของหนูค่ะหรือว่าแม้แต่แมลงสาบนะคะแต่ว่าวิธีในการจัดการเนี่ยโอ้โหล้วนแล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นยาเบื่อบ้างละนะหรือว่าแม้แต่ถาดดักหนูบ้างหรือว่าแม้แต่กล่องดักนะคะคือมีแต่อะไรที่ค่อนข้างยากลำบากใจแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามาไล่หนูและแมลงสาบได้ภายใน1เดือนเลยค่ะแบบรวดเร็วแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นมิตรต่อตัวเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงในบ้านด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะคะกับคุณไฮค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งต้องบอกก่อนว่าเรานะฮะไม่อยากอยู่ร่วมกับหนูแมลงสาบนะฮะเพราะว่ามันมีแต่เชื้อโรคและเราต้องการเอาเขาออกไปแบบไม่ทำร้ายกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ อุ้ยไม่เอาค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้คุณเคยผ่านประสบการณ์การที่ต้องใช้ระบบเก่าๆที่คุณจะเดือดร้อนเพิ่ม
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดคุณใช้ Advanced Ultrasonic
ค่ะ
เป็นเครื่องปล่อยคลื่นอัลตราโซนิกรุ่นใหม่ล่าสุดในปีปัจจุบันเขาจะให้คลื่นเข้ม
ค่ะ อู้
แน่น
อู้
ทียิบไม่เว้นพัก
อู
และต้องบอกว่าเครื่องนี้มีการรับรองจากสถาบันวิศวกรรมไฟฟ้าเทคโนโลยีราชมงคลแล้วว่าปล่อยคลื่นอัลตราโซนิกเข้มจริงๆครับ
้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยค่ะคุณไฮค่ะว่าคลื่นอัลตราโซนิกเนี่ยคือคลื่นอะไรคะ
แน่นอน คลื่นอัลตราโซนิกคือคลื่นเสียงนะครับผมที่มีความถี่ในระดับย่านที่เราไม่ได้ยิน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
แต่หนูและแมลงสาบเขาจะไปถูกคลื่นนี้รบกวนประสาทระบบสมองทำให้ปวดหัว
ค่ะ โอ้
ปวดหูเหมือนเราเอาผับเอาเทคไปเปิดอัดใส่หูเขา
ค่ะ อ๋อ
พอสิ่งแวดล้อมตรงนั้นไม่เหมาะกับที่เขาจะมาสร้างรัง
ค่ะ ค่ะ
เขาจะต้องออกเพราะเขาปวดหัวอยู่ไม่ได้ภายใน1เดือนเขาจะพาลูกหลานอพยพออกและเราบอกเลยว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกลองมาดูคลิปที่คุณผู้ชมครับเราจัดให้หนู
ค่ะ โอ้ นี่ ค่ะ ค่ะ
อยู่ในที่ที่เขาสบายก่อนเปิดเครื่อง
นี่คือเขาอยู่แบบมีความสุขเลยนะ
เปิดแล้วคุณแอมพอเราเห็นเขาเจอคลื่นเขาเริ่มออก
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
เขาเริ่มกระโดดเขาหาทางเขาปวดหัว
อ๋อ ค่ะ
เขาปวดหูเขาไม่เคยเจอคลื่น
นี่ เหลือหนึ่งตัวค่ะเหลือหนึ่งตัวที่ยังคงทนอยู่
มี ตัว ทนก็เดี๋ยวดูเขาก็ไป
ค่ะ ไม่ไหว
ใช่แล้วนี่คือลักษณะที่เขาจะออกจากบ้านคุณโดยดี
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วคุณไม่ต้องไปรู้สึกว่ากระวนกระวายใจว่าเอ๊ะแล้วเราไปจับเขามาจะเอาเขาไปไหน
อืม ค่ะ นั่นน่ะสิอันนี้เป็นปัญหามากค่ะคุณไฮ
ใช่ คุณผู้ชมหนูเนี่ยคุณผู้ชมเห็นภาพแล้วคุณต้องดูแมลงสาบ
ค่ะ ค่ะ
คุณครับผมคุมแมลงสาบไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะยิ่งไล่เขายิ่งบินมา
นี่เขานอนกองข้างเครื่องจนเราเปิดแล้วคุณแอมดูพร้อมคุณผู้ชมเป็นพยาน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาเคลื่อนย้ายไม่ใช่ตัวเดียว
อ๋อ อ๋อ
เขาไปทั้งขบวน
คือเขาไปกันทั้งกองทัพเลยคุณผู้ชมค่ะนี่คือสิ่งที่เราเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดเครื่องนี้เลยนะคะแต่ว่าคุณไฮแอมว่ามีหลายๆคนน่ะสงสัยค่ะว่าแล้วเป็นมิตรกับตัวเรากับลูกน้อยในบ้านแล้วก็สัตว์เลี้ยงไหมคะ
ครับ ครับ เป็นคำถามที่ดีมากสถาบันนะฮะวิศวกรรมไฟฟ้าเทคโนโลยีราชมงคลบอกแล้วว่าเรื่องของคลื่นอัลตราโซนิกใช้ในเรื่องของการตรวจช่องท้องมนุษย์
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
อุลตราซาวด์
้ อ๋อเหมือนกับที่เวลาเราตั้งครรภ์
ดังนั้น ใช่แล้วตั้งครรภ์ต้องเจอคลื่นอัลตราซาวด์จึงปลอดภัยเพราะเป็นคลื่นเสียง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เข้มข้น
ค่ะ
ที่เราใช้กันอยู่แล้วในเรื่องของการตรวจช่องท้อง
ค่ะ
สบายใจหายห่วงแล้วคุณเอาเครื่องนี้ไปเสียบใช้ผมแนะนำเลยว่าคุณผู้ชมครับคุณจะสงสัยว่าเรา
ค่ะ อืม
ต้องแกะเครื่องไหมเพราะมันจริงหรือเปล่า
อื ม
ไม่งั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมรู้สึกว่าโหแค่เสียบแล้วไฟติดเหรอไม่ใช่คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้
อืม ค่ะ นี่
เราบอกให้
ค่ะ
ทางห้องแลบเปิดแกะและเห็นชิ้นส่วนจนเสียบปลั๊ก
ค่ะ อา
คลื่นขึ้นเต็มแน่น
ค่ะ
อัลตราโซนิกแบบนี้จะถี่ยิบไม่เว้นพัก
อืม ค่ะ
และเป็นคลื่นที่เราไม่ได้ยินแต่หนูและแมลงสาบแมลงร้ายเนี่ยเขาไม่ไหวจริงๆตามวิดีโอคลิปก่อนหน้าผมเลยบอกว่าคุณผู้ชมตอนนี้
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หลายท่านอยากได้กันแล้วเราต้องบอกก่อนเลยว่าจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก
ค่ะ ใช่
ที่ใช้งาน
ถูกต้องเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้งานแล้วคุณผู้ชมคะหลายๆคนเนี่ยกำลังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าหากว่าเสียบปลั๊กเอาไว้ตลอดแบบนี้เนี่ยค่าไฟมันกินไฟหรือเปล่าคุณผู้ชมอยากจะให้ดูนะคะ
ครับ ครับ นี่เลย ครับ
ว่าตัวเครื่องตัวนี้นะคะ1เครื่องใช้กำลังไฟอยู่ที่5วัตต์ค่ะถ้าหากว่าเปิด24ชั่วโมงเป็นจำนวน30วันก็คือ1เดือน
ครับ
ค่าไฟค่ะเราคิดมาให้แล้วนะคะไม่เกิน4บาทต่อเดือน
คุณเปิดได้ตลอดเวลาเครื่องทนรับประกัน1ปีนะฮะคุณผู้ชมสบายใจได้เขากำลังไฟ5วัตต์เครื่องไม่ร้อน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันจะอยู่กับคุณได้นานๆนะฮะและในเซ็ตโปรโมชั่นของเราเราให้2ชิ้น
อืม ค่ะว้าว
เพื่ออะไรรู้ไหมครับคุณแอมเราซื้อ1แถม1เพราะว่าไว้ในบ้านชั้น 1ไว้นอกบ้านชั้น1แค่นี้บริเวณพื้นดิน
ค่ะ ค่ะ อา อ๋อ
ก็มีคลื่นออกแล้วหนูแมลงสาบมันมาจากดินใช่ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อแบบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณซื้อไปได้ใช้แน่นอนค่ะเรามีโปรโมชั่นให้กับคุณผู้ชมนะคะสำหรับเครื่องที่บอกเลยนะว่าใช้งานง่ายเพียงแค่เสียบปลั๊กและกดเปิดค่ะก็จะมีคลื่นพลังงานเสียงนะคะเป็นอัลตราโซนิกนั่นเองนะคะที่จะมาทำให้หนูและแมลงสาบออกจากบ้านเราภายใน1เดือนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษเลยคุณซื้อ1เครื่องเราแถมให้ฟรีเลยทันทีอีก1เครื่องค่ะแต่ยังไม่พอนะคะถ้าหากว่าคุณโทรเข้ามาใน Shopmania แค่เฉพาะรายการของเราณตอนนี้เท่านั้นค่ะจะได้รับเลยนะคะกับไขควงอเนกประสงค์ค่ะ 32 ชิ้นนะคะ เอาไปเลยอีก 1 เซตคุณผู้ชมค่ะจากราคาปกตินะคะ 2,170 บาท วันนี้คุณจ่ายราคาเบาๆเลย 999 บาทนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามาหาเราตอนนี้นะคะ ที่หมายเลข 021143330 ค่ะ หรือว่าแอดมาที่ไลน์แอด @Shopmania ค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพการันตีโดย MCOT นั่นเองค่ะ
เมื่อก่อนที่บ้านเราอะค่ะจะมีปัญหาเรื่องของพวกหนูพวกแมลงสาบเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าพอได้มาเจอเครื่องนี้อะค่ะ เป็นเครื่องไล่หนูไล่แมลงสาบไฟฟ้านะคะ รู้สึกว่าพวกหนูพวกแมลงสาบอะที่มีเนี่ยก็น้อยลงไปเยอะมากๆเลยค่ะ วิธีใช้เจ้าเครื่องนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่ไปเสียบเข้ากับปลั๊กไฟแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ค่ะ เครื่องก็จะทำงานแล้ว ทุกวันนี้นะคะ พวกหนูพวกแมลงสาบที่บ้านเนี่ยน้อยลงมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิตดีขึ้นมากๆเลยละค่ะ
คือพี่เห็นพวกหนูพวกแมลงสาบที่มันป้วนเปี้ยนในบ้านแล้วทำให้พี่แบบกลัวแล้วก็ตกใจสามีพี่นะคะก็ซื้อเครื่องเครื่องนี้ค่ะมาให้พี่ใช้คือมันใช้ง่ายมากเลยแค่เสียบเข้ากับปลั๊กไฟภายในบ้านนะคะที่บ้านนะมีกี่มุมพี่ก็เสียบหมดเลยค่ะห้องนอนห้องครัวห้องนั่งเล่นสักระยะหนึ่งพี่ก็มาสังเกตนะคะว่าพวกสัตว์พวกเนี้ยมันก็ค่อยๆที่จะแบบลดลงไปเรื่อยๆเออดีนะเธอซื้อแบบนี้มาให้ฉันโอเคถูกใจมาก
อยากจะบอกนะว่าเซตเดียวไม่พอหรอกเพราะว่า1เซตเนี่ยก็เหมาะกับแบบว่าบ้านไซส์เล็กหน่อยแต่ว่าถ้าหากคุณเป็นบ้านที่อยู่แบบคนเยอะพื้นที่เยอะนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ อืม
หลายๆชั้นแอมแนะนำนะ2เซตไปเลย
ใช่แล้วครับผม
นะคะ แล้วยิ่งราคาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะบอกเลยนะว่าโปรโมชั่นของเราจัดหนักจัดเต็มนะคะ แล้วเราเนี่ยก็คือสามารถที่จะเห็นผลทันทีหลังจากเปิดใช้งาน
อืม สุดท้ายขอดูคลิปหนูอีกสั้นๆวันนี้นะฮะหลายคนเพิ่งเปิดมาเจอคุณจะเห็นว่าเครื่องอัลตราโซนิกเครื่องนี้ส่งผลกับหนูและแมลงร้ายได้แค่เปิดเครื่องขึ้นความเข้มของอัลตราโซนิกจะไล่หนูและแมลงสาบให้เขาปวดหูปวดหัว
ค่ะ ได้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ นี่ไง ค่ะ
ออกจากบ้านคุณแต่ไม่ส่งผลกระทบกับมนุษย์และสัตว์เลี้ยงเพราะว่าเป็นคลื่นที่ใช้ในเรื่องของการตรวจอุลตราซาวด์เป็นต้น
เออ ค่ะ ค่ะ ใช่
คุณสบายใจหายห่วงไล่เขาไปโดยที่ไม่ต้องทำร้าย
ถูกต้อง
ไม่ต้องฆ่าไม่ต้องจับแล้วเอาไปหาที่ปล่อย
ค่ะ ใช่
ไม่ได้
มันไม่ไหวอันเนี้ยคุณไฮค่ะแอบเคยเป็นมาแล้วใส่เอาไว้ในกรงอ่ะแล้วเอาไปออกอ่ะหาที่ทิ้งไม่ได้
<laughs> ครับ ใช่ ใช่แล้ว
อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะง่ายๆเลยคุณผู้ชมค่ะเพียงแค่ติดเครื่องนี้เอาไว้นะคะเสียบปลั๊กเปิดเครื่องแค่นี้เลยค่ะไล่หนูแล้วก็แมลงสาบออกจากบ้านของเราแบบเป็นมิตรกันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โปรโมชั่นพิเศษของเราเราจัดให้เลยนะคะเพราะว่าคุณซื้อไปได้ใช้แน่นอนค่ะโปรโมชั่นของเราวันนี้นะคะซื้อ1เครื่องแถมฟรีอีก1เครื่องค่ะแต่ถ้าหากว่าโทรเข้ามาในรายการเฉพาะ
ครับ ถูกต้อง
Shopmania ของเรานะตอนนี้เท่านั้นนะคะคุณจะได้รับไปค่ะกับไขควงนะคะอเนกประสงค์นะ32 ชิ้นด้วยกันนะคะเอาไปใช้งานทันทีเลยทั้งเซตนี้ค่ะมูลค่ารวมกว่า 2,170 บาทแต่ว่าวันนี้คุณจ่ายราคาเบาๆค่ะ999 บาทเท่านั้นนะคะโทรเข้ามาหาเราก็ได้เลยค่ะที่หมายเลข 021143330 นะคะหรือว่าแอดมาที่ไลน์แอด@Shopmania ค่ะสินค้าดีมีคุณภาพการันตีโดย MCOT ค่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนค่ะสวัสดี